จิตอาสาตำบลพระพุทธบาทจัดกิจกรรมพระพุทธบาทจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน บำเพ็ญสาธารณประโยชน์โรงเรียนบ้านวังน้ำมอก วันที่ 18 มีนาคม 2564 ที่โรงเรียนบ้านวังน้ำมอก ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายสมเกียรติ สุทธิสาร กำนันตำบลพระพุทธบาท นายพิษณุ สารจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังน้ำมอก พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน ประชาชน คณะครูและนักเรียนจิตอาสา ร่วมทำกิจกรรม พระพุทธบาทจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน บำเพ็ญสาธารณประโยชน์โรงเรียนบ้านวังน้ำมอก ทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยได้ร่วมกันเก็บกวาดขยะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาด และตัดแต่งต้นไม้ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านวังน้ำมอก เพื่อให้เกิดความสะอาดเรียบร้อยสวยงาม และถือเป็นการปลูกจิตสำนึกคนในพื้นที่ ให้รู้รักสามัคคี มีจิตสาธารณะ มีความเอื้อเฟื้อ รู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกัน โดยการร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆ ต่อหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและชุมชนคุณธรรม ภายใต้พลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน